บุ้ม
โอ้โหบึ้ม
บุ้ม
บึ้มให้มันสนั่นหวั่นไหว
บุ้ม
บึ้ม
บุ้ม
อาชีพทุกอาชีพ ศาสตร์ทางลายมือช่วยท่านได้ปังปัง
ช่วยได้เรื่องอะไร
อุ้ยทุกเรื่องทุกราว
ช่วยวางแผน อยู่ที่การวางแผนและการรู้ตัวล่วงหน้าและจังหวะชีวิต
ครับ ครับ ครับ
สำคัญที่สุดนะคะ
ครับ ใครที่มาดูลายมือกับอาจารย์พัชนีเนี่ยครับอาจารย์จะช่วยวิเคราะห์นะฮะ
มาในแนวการวิเคราะห์และการวางแผน
ครับแล้วก็จะวางแผนว่า โอกาสข้างหน้าที่จะไปถึงเนี่ย
วางแผนล่วงหน้านะไม่ใช่การแก้ไขนะคะ
นะฮะโอกาสที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ออกแนวไหน
ครับเพราะโดยทั่วไปนี่คนปกตินะฮะ อันนี้คนไม่ปกติ <laughs> คืออาจารย์พัชนีมีวิชาความรู้บางอย่างนะฮะ
แต่ก็ยังปกติเป็นคนธรรมดา
เป็นคนธรรมดา
ยังปกติ
มีวิชาความรู้ซึ่งจะทำให้รู้การข้างหน้านะฮะว่าข้างหน้าเนี่ยจะเจออุปสรรค หรือโชค
ใช่ถ้ามีโชคก็คว้าไว้
นะฮะ
นะคะแล้วก็รีบตักตวงนะคะแต่ถ้า
นะฮะ
จังหวะไม่ดีเราก็ต้องประคองค่ะ
ครับ วันนี้
ค่ะ
นะครับและอีก5คลิปต่อไปนะครับนับตั้งแต่คลิปนี้เลย ผม และอาจารย์พัชนี
เฮ้ยผม
ผมซึ่งไม่มีผมนะครับ ผมซึ่งไม่มีผม
ต้องบอกว่ากระหม่อม
จะนำท่านไปสู่อีกมิติหนึ่งของลายมือ คือเราจะไม่คือบางคนนี่ครับจะเข้าใจว่าพอดูลายมือก็คือลายมือไงก็ต้องมาดูที่ลายมือนะฮะมันเลยติดคำนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วคือการดูน่าจะพูดว่าเป็นการดูมือมากกว่า
ใช่
นะฮะ
คือได้หมดอะทั้งมือนะคะ
ครับทั้งมือเนี่ยครับ
ทั้งมือเนี่ยได้หมด
ไม่ใช่แค่ลายมือ
ค่ะ
นะฮะ
ตรงนี้นะคะ แผนที่อยู่ในอุ้งมือ
ครับ ครับ
นอกนั้นจะเป็นนิสัย
ครับ
นะคะแล้วก็ในเส้นต่างๆเส้นหลักมันก็เปรียบถึงนิสัยด้วยร่องผิวหนังอะไรต้องรู้หมด
ครับ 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 วันนี้พิเศษเลย ผมจะเน้นพูดถึงนิ้วนะฮะ เอาไปทายกันเล่นๆสนุกๆได้นะฮะ
ไม่พลาด
นะครับ
รับรองได้
นะครับแต่ นะครับเดี๋ยวคอยฟังจากพี่พัชนีนะครับว่ามันจะมีอะไรซึ่งมากกว่าดูแค่นิ้วหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นนะฮะผมควักมานะครับจากนี้นะครับนี่ฮะ
เดี๋ยวค่อยฟังนะคะ
ผมดูที่ข้อ6เนี่ยนะครับ
การที่เราจะไปสร้าง connection นะคะพอเราไปทายเขาปุ๊บครั้งต่อไปพอเจอหน้าคนเราเคย
ใช่
คุยกันแล้วต่อไปง่าย
ใช่ใช่ผมดูเฮ้ยคนเราเห็นแค่บางทีมองเห็นปุ๊บเรารู้ทริคนี้แล้วท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะฮะ
อย่าพลาดนะคะเอาคอยฟังนะ
สำคัญนะครับ ผมจะเน้นไปที่ข้อ6นะอาจารย์นะ
ค่ะ
ข้อ6นะครับดูนะครับ
ค่ะนะคะดูนะคะกล้องมาเลยนะคะ
ทริคนี้นะครับเอาไปทายได้สนุกๆเลยครับ
นะคะ ข้อ6ไม่ยอมเสียเปรียบนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง
นี่ นี่
เห็นไหมคะ
นิ้วชี้มันอยู่ตรงไหน
นะคะ นิ้วชี้นะคะดูที่มือขวาเพราะมือขวาคบกับคนนอกบ้าน
อ๋อต้องลงมือขวาด้วย
นะคะมือซ้ายไม่ต้องไปสนใจหรอกเพราะมือซ้ายเนี่ยส่วนมากคนเราจะไม่ยอมเสียไม่ยอมเอาเปรียบลูกเมียอยู่แล้วส่วนมากนะคะถ้าใคร
อ๋อ อืมใช่
นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางในมือซ้ายนี่โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เออนะฮะอ่า
นะคะแต่ก็มีเหมือนกันแต่น้อย
ครับเออ
ให้ดูมือขวาเพราะกับคนนอกบ้านนะคะ หมายเลข6ไม่ยอมเสียเปรียบนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง
เออ
หมายถึงคนคนนี้
ครับ
คบใครก็จะไม่ยอมเสียเปรียบดีไม่ดีจะเอาเปรียบอีกด้วย
อ๋อ
นะคะอย่ามองนิ้วชี้เพียงนิ้วเดียว
นี่แหละครับไอ้ตรงนี้นะครับ
นะคะอย่ามองจุดเดียวนะ
บางทีปุ๊บรีบทายเลย
ใช่ ไม่ได้
อาจ จะพลาดนะอันนี้สำคัญนะครับ
มีโอกาสพลาดนะคะอย่ามองจุดเดียวแล้วทายนะคะ
แต่เป็นจุดสำคัญนะซึ่งพอเรา
แต่เป็นจุดสำคัญ
จะประเมินได้ว่าคนที่นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางเนี่ย
เป็นหนึ่งจุด
เป็นหนึ่งจุด
เป็นจุดเดียวของการเอาเปรียบ
อ๋อ
จุดที่สอง นะคะจุดที่สอง
ครับ
เห็นไหมคะเส้นใจกับเส้นสมองตีบเข้าหากัน
ต้องดูอย่างอื่นครับ ตอนนี้เริ่มเข้าเขาแล้วเข้าเขาแล้ว
แคบ แคบนี่เราอ่านว่าการที่จะมีน้ำใจให้ใครยาก
เริ่มแล้วเริ่ม
เห็นไหม
องค์ประกอบ
มาแล้ว
อย่างที่สองเริ่มเข้ามา
เริ่มแล้ว
เขาเรียกอะไรมา support อันแรก
มาซ้ำเข้าไปอีก
อ่า
อันที่สาม
มาอีกแล้ว
ร่องผิวหนังละเอียด
เราละเอียดนี่ก็
เห็นไหมฮะ พอร่องผิวหนังละเอียดก็เป็นคนที่รู้จักการใช้จ่ายละเอียดละออรอบคอบ
อืม
นะไปแล้วนะ
ครับ
อันที่สี่
ครับ
เส้นบนมือละเอียดยิบ เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกคิดมาก
อ๋อคือทั้งเส้นหลักเส้นอะไรพวกนี้เส้นต่างๆนานามีเส้นที่ละเอียดยิบยับยับ
ใช่ ไม่ใช่เส้นหลักค่ะเส้นฝอยตรงนี้
เส้นฝอยตรงนี้ยิบยิบยับยับไปหมด
นะคะทั้งหมด4ข้อ
อ๋อ
แค่นี้เรารู้
วันนี้น่าจะฟันธงได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ฟันธงเลย
ถ้าแนวนี้ฟันธงเลย
แต่เมื่อกี้เราบอกว่าจะสร้างมิตรใช่ไหม
ครับ เออใช่อันนี้สำคัญบอยบอกเขาว่าเฮ้ย ไอ้นี่เองวันนี้มันเอาแต่เอาเปรียบคนอื่นนะเนี่ย
ไปถึงไปเลย ถ้าไปถึงนะถ้าจะสร้างมิตร
เออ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 
เอ้ยคุณเนี่ย เป็นคนเอาเปรียบคนนี่หว่า เป็นคนไม่มีน้ำใจ
เออ
เป็นคน จู้จี้จุกจิกลองใช่ไหม
อ่า อ่า
เส้นละเอียด แล้วก็เป็นคนที่จะให้ใครคิดแล้วคิดอีกโอ้คุณนี่มันเป็นคนอย่างนี้
อ่า ชัดมากนะเนี่ยเราเนี่ยนะ
ตกลงมึงจะสร้างมิตรหรือสร้างศัตรูจะเป็น connection เนอะ <laughs> จบ
แล้วอย่างนี้ต้องคลายยังไงล่ะฮะ
เปลี่ยนคำพูดทันที
อ๋อ
เปลี่ยนคำพูดทันที
เปลี่ยนได้ด้วยอันนี้มีสอนไหมในสอน
มี
ในคลาสนี้มีสอนนะ
โอ้โหมีเปลี่ยนนะฟังนะเปลี่ยนเอาดูพอเห็นเธออย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ เปลี่ยนยังไงครับ
นิ้วชี้สั้นหรือนิ้วนางบอกแล้วคนนี้ไม่ยอมเสียเปรียบใคร
ครับ
คนนี้ไม่มีน้ำใจให้ใคร แล้วคนนี้เป็นคนที่ละเอียดจู้จี้จุกจิก
จุบจิบ
เปลี่ยนเลยทันที
ว่า
โอ้โหคุณนี่เป็นคน รู้จักการใช้จ่ายนะคะ
โอ้โห เริ่มบวกแล้วเริ่มบวก
บวกนะ
อ๋อ
คุณนี่เป็นคนรู้จักการใช้จ่ายละเอียดละออรอบคอบโอ้โหอย่างนี้ก็เก็บเงินอยู่สิครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วคุณจะทำอะไรคิดแล้วคิดอีกเยี่ยมมากถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะแหมถ้าผม หนุ่มๆนะผมเจอคุณอย่างเงี้ยผมรวยตายเลยผู้หญิงที่เก็บออมอย่างคุณนี่หายาก
โอ้โห
คราวต่อไป คบกันจำคุณได้ไหม
จำได้โอ้อันนี้แล้วจำในแง่บวกด้วยนะแต่ถ้าทายอีกแบบหนึ่ง
อ๋อมือกับกูไม่ต้อง <laughs> เห็นไหมมันเปลี่ยนได้หมด
โอ้ทักษะการพูดนี่สำคัญเลยนะ
การพูด ใช่
คือมันไม่ได้โกหกอะไรเขาทั้งสิ้นเลยนะ
อ้าวก็ลองดูสิ
ไม่ได้โกหกเลยนะเพียงแต่ว่าต้องรู้จักว่า
ลองไปทายเลย ต้องรู้จักการพูด
ควรจะพูดยังไง
ใช่
เอาแล้วเว้ย
ฉะนั้นเราเนี่ยจะสร้างมิตรหรือสร้างศัตรู
ครับ ครับ
เรื่องอะไรที่เขา
ครับ
ไม่เป็นจุดด้อยของเขาเราก็ไม่ต้องพูดเพราะเราจะสร้าง
ครับ
connection
อืมครับ
แล้วไปถึงโอ้โหพี่ดูแม่นจังเลยนะพี่มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ครับ
เราก็ไปแนวละเอียดของเขาเลย
นะฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้สำคัญนะฮะ
ลองเอาไปทายดู
เอาไปดูแล้วไปดูย้อนทวนนะฮะว่ามีทริคการทายแบบว่าเห็นตรงนี้เห็นจุดตรงนี้
ค่ะ
แล้วต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยก่อนนะอย่างเช่นสมมุติว่าพอไปดูเฮ้ยนิ้วไอคนนี้นิ้วอะไรนะนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางละแต่ปรากฏว่าพอไปดูโอ้โหเส้นใจกับเส้นไอ้อันเนี้ยเส้นสมองนี่นะห่างเลยอันนี้ทายยังไงล่ะครับนี้
ค่ะ ไปเดี๋ยวก็หมายถึงว่า นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนางหรือ
ใช่แต่พอมาดูตรงเส้นสมองไอ้เส้นใจตรงนี้ยัง
กว้าง
กว้างขึ้นมา
โอเค ร่องผิวหนังล่ะ
ร่องผิวหนังก็เป็นร่องผิวหนัง
หยาบหรือละเอียด
เอาแบบหยาบเอาไปหยาบเลยเอาตรงข้ามเลย
ถ้าหยาบนะอ่านทีละช่อง
ครับ
นะคะถ้าหยาบ นิ้วชี้ยาวกว่านิ้วนาง
ใช่เห็นตรงนี้ก่อน
หนึ่งจุดละ คนนี้ไม่ยอมเสียเปรียบใคร
เราเล็งไว้แล้วเราเล็งไว้แล้ว
นะ
ตาไว้ในใจ
คนนี้ไม่ยอมเสียเปรียบใคร
ครับ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีน้ำใจ
อ๋อ
นะตัวเขามีน้ำใจและก็ร่องผิวหนังหยาบ
ฮะ ใช่
คนนี้ ถ้าใครรู้นิสัยเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนใจกว้าง
อ๋อใจกว้างครับ
มีน้ำใจจ่ายง่ายแต่มึงอย่าเอาเปรียบกูนะ
อื
ถ้ารู้ว่าเอาเปรียบกูก็ไม่เอากับมึง
ม อ๋อ
ต้องทั้งทายอย่างนี้แยกออกมาเลย
เออ
เขาจ่ายง่ายจริงแต่ถ้ารู้ว่าคนไหนเอาเปรียบเขาก็ไม่จ่าย
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะพี่พัชนีเขาคือการทายของพี่พัชนีเนี่ยฮะ
แต่ต้องแยกออกมาค่ะ
ไม่ใช่ทายจิ้มไปที่จุดใดจุดหนึ่งจุดเดียว
เป็นไปไม่ได้ไม่ได้
เหมือนกับที่เราไปอ่านหนังสือลายมือหรืออะไรนะปรมาจารย์ด้านอื่นเขาสอนกันไว้อย่างนั้นนะของพี่พัชนี จะมองเป็นองค์รวม
เหมือนพี่ก็เหมือนกันน่ะพี่ก็ร่องผิวหนังไม่ได้ละเอียด
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้ารู้ใครเอาเปรียบพี่เป็นคนจ่ายง่ายแต่มึงเอาเปรียบกูนี่หว่าไม่เอา
นี่นะเห็นไหม
จ่ายง่ายแต่ถ้ารู้ว่าเอาเปรียบนิสัยไม่ดีอย่างนี้ไม่ให้
นี่นะฮะ ภูมิความรู้นะฮะภูมิความรู้แบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีมามอบถวายพานให้กับท่านเลยนะฮะ
อืม
ถวายพานตอนนี้ก็ คลิปตอนที่เราอ่านอยู่ตอนนี้นะฮะก็มีคนที่กำลังเรียนกับอาจารย์พัชนีอยู่
อันนี้พื้นฐานค่ะ
ครับแต่ คอร์สที่แหมกำลังจะเปิดนะฮะวันที่8มกราคมนะครับปีหน้าแต่ว่าอีกประมาณแค่เดือนเดียวนี้นะฮะ
ค่ะ ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนเดียวนี้ฮะวันนี้ที่คลิปที่เราอ่านคือวันที่10 นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
วันที่8นี่นะครับต้องรีบสมัครด่วนและคอร์สวันที่8นี่นะครับ
ค่ะ
หนึ่งความพิเศษที่ผมเห็นน่ะคือรวบรัดกลับมานะฮะ ภูมิปัญญาเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่เหลือแค่1เดือน
ค่ะแต่ว่าเวลาเรียนเท่ากัน
นะครับ
เวลาเรียนเท่ากันก็เพิ่มวันเสาร์วันอาทิตย์
เป็นเสาร์กับอาทิตย์นั่นเองนะฮะ
8 วันคุณเก่งอย่าลืมนะคะ 8 วันกับเมื่อคุณจบแล้วมีวิชาชีพ
ครับ ครับใช่
นะคะตอนนี้นะคะ คนที่ทำงานไม่ว่าจะทำงานอาจจะเป็น ธนาคารหรืออะไรซึ่งก็จะเริ่มไล่ปิดลง
ใช่เท่านั้น
ศูนย์การค้าก็เริ่มไล่ปิดลงที่เป็นผู้จัดการเป็นอะไรเนี่ยนะคะก็ตอนนี้นะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อออกมาเพื่อหางานเนี่ยบางทีมันยากนะ
ครับแต่ถ้าท่านมีอาชีพเสริมเป็นตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
หาความรู้ตรงนี้สามารถที่จะอาชีพเสริมได้
ค่ะ ไปได้ทั่วโลกแล้วก็ต้องดูว่า
ครับ
ศาสตร์นี้นะคะฝรั่งชอบดูมากเวลาพิมพ์มือแล้วยกขึ้นมา
ครับ ครับ
ฝรั่งชอบการท้าพิสูจน์
ครับ
อยู่ย้อนไป10 ปีที่แล้วสิ
ครับ
อย่างรุ่นนี้ก็มีนะคะเขาอายุ50
อ่า
กว่าเขาย้อนไปตอนเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนั้น เขาเลือกเป็นอันดับหนึ่งก็ติดไม่ติดที่เรียนโอเน็ตเขาก็ย้อนไป18ดูซิสอบเข้าได้ไหม
ก็ทายกันในห้องนะ
ก็ท้ากันต่อหน้าในห้องเดี๋ยวลูกศิษย์มาก็
นะครับ
ถามได้เลย
บรรยากาศเรียนนี่สนุกสนานนะครับ
ค่ะ
วันที่8ปุ๊บเรียนปั๊บเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเต็มแล้วนะครับ
ค่ะ ก็รับน้อยนะคะรับน้อยไม่รับเยอะค่ะ
รับน้อยนะครับ
รับประมาณ20
สำหรับ
ถึง 25
ครับรุ่นนี้นะฮะสำหรับรุ่นนี้ซึ่งเป็นอาจารย์พัชนีจัดเป็นแบบกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มาเรียนแค่8วันเปลี่ยนชีวิตได้แล้วก็มีอาชีพอีกแบบหนึ่งติดตัวไว้เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง
ค่ะ
เพิ่มเงินให้กับกระเป๋าตังค์ตัวเองด้วย
มันคือหม้อข้าวใบใหญ่
โอ้โห นะ
ซึ่งคุณสามารถไปได้ทั่วโลก
และยิ่งใช้ก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆอีก
ใช่และยิ่งได้ภาษายิ่งเยี่ยม
นะฮะ โอ้โหนะฮะ
นะคะ
อ้าวสำหรับวันนี้
ค่ะ
ครับ
เวลาหมด
ครับ
หมดเวลา
ครับหมดเวลา <laughs> มันเลยเวลามันมากแล้วแมวบอกเมื่อไหร่จะหยุดสักที
<laughs> พบกันใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปุ้ม